สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พามาอั่น
ออก บัณฑิต
ทำบุญออกพรรษาเนาะค่ะเนาะ
แม่พุ่นสินที่ห้อแก้วหนึ่งพันบาท
เดี๋ยวเบิ่งไปนำกัน อ่าทำบุญออกพรรษานะคะ
คุณครูบรรลุก่อนยากว่าเป็นครูตอนนี้เกษียณแล้วว่างงานแล้วนะครับ กรรมการพี่น้องครับว่าไปที่ร่วมไปทอด กฐินสามัคคีครับหลวงพี่บัน พระครูสันติธรรมโมภาสหลวงพี่บรรเจิด เป็นไป อยู่วัดอรัญญาวาสนะครับ ส่วนพี่น้อง ที่ยังมูประกาศเพราะว่าเพิ่งประกาศมือแรกนี่เพราะว่าแต่ว่ามีการประสานงานโดยแม่เปียง แม่เปียงที่ว่าแก้วไปประสานงานกับคณะ พี่น้องทั้งการไปยังพระคุณเจ้าเด้อพี่น้องคือกันเลยทราบว่า เป็นมียางสองรอบ รอบแรกเนี่ยเป็น ตักบาตรเงินกับข้าวสาร รอบสองนี่ รอบสุดท้ายเป็นเอาสุกเอาต้มเอานมไอ้ใส่ให้หมดเลยเอาที่เตรียมมา รอบแรกก็เป็น
ยังอยู่ชั้นสุสี พระองค์คิดรอพระมารดา พระองค์ขึ้นไปจำพรรษาอยู่ที่เมืองอินทาชั้นดาวดึงส์ การเวลาผ่านมาครบไตรมาสสามเดือนไม่ขาดวันนี้พอดี พระสงฆ์อยู่ด้วยความสุขีเก้าสิบวันพอดีวันนี้ปวารณา ออกพรรษาแล้วนะพระเจ้าข้า ถึงวันเวลามาทำบุญร่วมกัน พระองค์ลงมาจากสวรรค์เพราะเป็นวันสำคัญ เทศบาล ถ้านั่งเป็นสะพานกินระไมเห็นด้วยรม ภาวนาเจริญพรยอมอุ้มชูผู้กระทำให้ถึงเมืองสวรรค์พระนิพพานสู่คนเถิน พระนิพพานสู่คนเถินสาธุ พระพุทธองค์เกิดแสงสว่าง รู้หนทางโปรดพระมารดา
ผู้ซอยพระทีมงานเด้อเบิ่งเด้อแย่เพิ่นหนัก รอบแรกนี่เป็นว่านักวันในรอบแรกข้าวสารกับเงินเงินก็ใส่ได้ยามเพิ่น ถวายเพิ่นเลย การทำงานต้องได้เงินเนาะยางรอบนี่ก็ได้เงินเลยเป็นเงินเพิ่นไปเลย เออ ตั้งเอ่อพอนายกแปลกล่าวว่าเอาจังดีจะเนาะขณะเห็นประยุกต์มาหลายปีแล้วมันเมื่อยไหม กว้างที่บ้านน้องตัวรอบนี่ ก็เลยว่า รอบที่สองเป็นรอบเขาสุกเขาต้มเขานม เออ รอบที่สองเขาสุกได้เป็นเขาต้มเขานมเขาสุก
ลมทันได้เต็ม
อันนั้นรอบหนัก
ทันได้เต็ม
พระคุณเจ้าหนักรอบนั้นจ้างหนักเลย เออ ตอนนี้ก็มาเบิ่งกรรมการเด้อมาเออ เออครับมื้อนี้เป็นเฮ็ดบุญใหญ่มันออกพรรษาเออ เออ คันว่าเขาเอาลงตุ่มนี่จะต้อง
ปากมันน้อยโพด <laughs>
อันนี้ ผู้ใหญ่ผู้บุญกำลังสิร้องห่วงมันห่วงมันหน่อยมันใหญ่ ห่วงอยู่ผู้ซอยเขตที่เพื่อนในเขตที่เป็นผู้เฮ็ดเอาห่วงน้อยๆวะนะ ไอ้ผู้ใหญ่บ้านเอาร่วมคอยได้วะนะ กับเด้อ ผู้กล้าเนี่ยมึงมีคนมึงมีลูกเนี่ย
ล่มนะ
โอ้ยเนาะ
มันล่ม มันล่มเนาะ
เออขึ้นแบบเพียงนี่ละเยื่นเยื่น ไปแล้วแห้งแล้ว สัมพ่อบ่ได้ลูกน้ำมูเนาะมือดี
ไปคนละทางเลยกับห่วง
กาบ่ถูกเลย นี่ละเนาะ เออญาติมัน กับดอกไม้ออกมากับเยี่ยมใจในฐานละ เนาะ ฮะ โอ้ ว่ามันจะน้องไปผู้ไปรุ่นเนาะอุ้มพระนะ มันเป็นประเพณีเนาะเขาอยู่ไกลน้ำกะพอมีไหลเรือไฟละเขาอยู่ไกลน้ำก็มีไหลเรือไฟทางหนองลมทาง หนองคาย นอริมโขงก็เขามีน้ำไหลกะไหลไหลเฮากะเฮ็ดบุญแล้วมื้อแลงมาเวียนเทียน เวียนเทียนเด้อพี่น้องฝนบ่ตกดอกคาดว่า ย่างเป็นบุญฝนบ่ตกคือนี่ล่ะ ฝน ว่าสิมาวันที่หนึ่งที่หก มาที่หมู่บ้านนี่นะเห็นแล้วมาหมู่บ้านมาบันแพง ที่สิบเอ็ด ตุลาคมมันอาทิตย์เนาะไปที่ไป ทอดกฐินธรรมคีกับหลวงพ่อพระครูสติธรรมโมภาสหลวงพ่อบันเกิดเฮาล่ะ อยู่วัดบ้านโคกสูงกะ มา ขึ้นรถอยู่บ้านผู้ใหญ่วิบูลย์ผู้ใหญ่หมู่สองวะนะ หกโมงเช้า เนาะหกโมงเช้า ก็โดยที่ มีกฐินธรรมคีจากบ้านเฮากับไปที่ออกมาร่วมกับออกมาร่วมกับไปนำผู้ใหญ่วิบูลย์เด้อเออที่บ้านเรา หรือท่านผู้ใหญ่สมศักดิ์นะครับ เอามาเด้อท่านเดี๋ยวยานนท์มาเด้อพี่เด้อ มานั่งก็ได้ เออเอาอีกเนี่ยประเลิศเด้
อ๋อตะพุ่นบ่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วมีโอกาสได้เกี่ยวข้าว ครับ
เต่า
ต้นต้นปีที่ผ่านมา ผมไปหน้าผมกับผมก็คิดยากเหมือนกันนะครับว่าพี่น้องบ้านเฮา